มันหยุด เดี๋ยวก็ถ่ายต่อโอเคครับ นี่นะน้ำธรรมชาตินะครับนี่ครับนี่ แหล่งน้ำธรรมชาติ กับบ่เลิกปานไหนครับ เนี่ยเอาเดี๋ยว เขามองว่าเพิ่นดูดน้ำขึ้นจังไดเขาสิ หลอกเลียนแบบนี้อีกนี่แกเขาว่าเฮ็ดแบบนี้ใหญ่เนี่ย
เครื่องอย่างนี้
เออ เครื่องนี้ได้ล่ะ
เขาเจ้านั่นตัวนี้
เขาฉีดยาแต่ว่าเขาใส่เครื่องน้ำมัน เป็นตัวขับขึ้น
เดี๋ยวให้เบิ่งสิเขาปลูกสินค้าทางเกษตร
โอเค นี่ครับดูดน้ำขึ้นมาเลยนะ โอ้โห
เขาปลูกยังวะ
น้ำปลูกคือสมบ่คือเทศบ่ พริก
พ่อ เข้าไปได้ไหมครับ มา
ฮะ ใส่ที่เขาอยู่หม่องไหนบ่ โอ้นี่เลย เขาดูขึ้นบางนี้มันว่าแถวแนมเห็นมา
เออใช่
นี่เขาแนมมาเห็นตอนนี้มันวะ ที่เขาอยู่หันน่ะ แนมมาอยู่บางนี้ บรรยากาศดี
ไปเบิ่งปอเที่ยงมา
ปลูกปอเทืองครับปอเทืองนี่จะเป็นปรับหนาดิน
ขอเข้าไปหน่อยนะพ่อ
เกษตรกรครับมัน เกษตรกรรม
เดินมาดูว่าจะต่อท่อน้ำเข้าบ้านนะครับ เนี่ยซอยบ้านคุณเสือเนี่ยบ้านคุณสมเนี่ย นี่ซอยเนี่ยครับ
ต่อที่ไหนมา
ต่อจากห้วยข้างบนเนี่ยขึ้นไปตรงนี้แหละ
ถูกไหม
ถูก ต้องใช้แบบนี้ใช่ไหมเพราะมันค่อยแรงใช่ไหม แบบอื่นไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ ค่อยดันแบบนี้ คนบริสุทธิ์เนี่ย
ใช่ เนี่ยบ้านผมราคาแดงเนี่ย
อ๋อ อันนี้เอาต่อ หน้านิ้วอะ หน้านิ้วพอ หน้าใหญ่มันหนัก
เราต้องหน้านิ้วพอ
หน้านี้พอ
แล้วพ่อไปพักไว้ตรงนู้นเหรอ
ไม่ปล่อยคือไปเรื่อยๆเนี่ยปล่อยทีละห้องทีละห้อง
อ๋อ
ถ้าหน้านิ้วนี่มันไม่หนักมันเบาอะน้ำอ่ะ
อืม
มันใหญ่นี่นะน้ำหนัก แรงดันมันสปริงมันจะหักอ่ะ
ครับ
หน้านิ้วมัน
แต่ที่ของผมมันชัน
เออ
มันชันขึ้น
ได้
ชัน
ไอ้
ชันกว่าของพ่อเยอะเลย
ถ้า ประหยัดก็ไอ้ดอยก็ได้มั้ง ดอยไหวไหม
ได้เหรอฮะ
ดอยไฟฟ้า ไม่ต้องนะมัน ต่อไฟ
อืม
ยาว
แต่แบบนี้มัน พ่อก็วางเครื่องไว้ตรงนี้เลย
เออวางเนี่ย
4-5 พันเนี่ยนะใช่ไหมครับ
ครับ โอ้บอเป็น นั่นแหลงก็ได้นี่มาแหลงถ้าน้ำมีก็ทำสวนนี่
อืม ในน้ำมันไหลตลอดนะพ่อเนาะตรงนี้
นั่นแหลงก็นิดนิดอีก
อืม
ถ้าเจาะอ่างเอา ท่อไว้สักท่อนหนึ่ง สูบเอาน้ำสะอาด
อ๋อ เจาะลงปอกท่อเนาะ
สองท่อนก็ได้ น้ำมันสะอาดนะ น้ำมัน ข้างนอกไปเข้า
อืม
เอาไปตรงสูบห้วยก็ได้นะ
ครับ เดี๋ยวผมพอดีผมซื้อไอ้อันนั้นมาเดี๋ยวผมทดลองใช้ก่อน ไดตัวละ ไดอัตโนมัตินะครับ
อ๋อมาแผงโซลาร์เซลล์อ่ะ
ไม่สายไฟได้เหรอครับ ผมดึงลงมา
อ๋อ
สายยาว ผมขอเดินขึ้นไปแล้วก็กลับไปบ้านเลยนะพ่อ
ครับผมเดินเลย
ปอเทืองปอเทือง ถ่ายรูปอยู่ป่ะ
ถ่ายรูปปอเทืองนี่ คือจะให้ปอเทืองถ่ายรูปเอา
ปอเทืองให้รูปเข้าตัว อันนี้สวนมะเขือเทศครับเพิ่นสิปล่อยน้ำลงเส้นละลอง
เปิดเสือร่องเลย ไอ้เป็นเดี๋ยวมึงหู้ร่องมึงมันเป็นจังไงครับเนี่ย เจาะธรรมดานี่บ่ครับ อ๋อ
มากก็สิถอดท่อเพื่อสิไหล
ถอดเป็นท่อนเป็นท่อนไปเลย อ๋อ บ่ต้องไปหดให้มันซึมเองเลย ต้องใส่ท่อนิ้วโดยเฉพาะในตัวนี้จริง
มาถ่ายรูปให้นะ ไปยืนทางนะ ยืนตรงเลย นี่ยืนตรงนี้ ไอ้เส้นนี่ไม่ยืนนี่นี่
ใช่
เออ ไอ้เส้นแบงไอ้เขียวกับเหลืองนี่ กด ใส่แบงไปอยู่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไป โอเคพี่น้อง ไปแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องยังก็
นายห้างกับอีสานแถวนั้นนะครับผม
บ๊ายบาย